สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเมย์ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนกันในหน่วยเรื่องผลไม้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของผลไม้ค่ะ ว่าผลไม้นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดี ฉันแอลลี่ นี่ตะกร้าเก็บผลไม้ของฉัน โอ้โอตะกร้าไม่มีอะไรเลย เธอมาช่วยฉันเก็บได้ไหม พร้อมไหม ไปกันเลย ตะกร้าเก็บผลไม้ มันยังไม่มีอะไร มาช่วยกันเอาผลไม้มาใส่กันเถอะ นี่ไงแอปเปิลสีแดง แอปเปิลมีสีแดง มาช่วยกันเก็บผลไม้กันเถอะ เจ้ากล้วยมาแล้วนี่ไง กล้วยมันแสนอร่อยเจ้าแอปเปิลและกล้วยมาลงตะกร้าด้วยกันเถอะนี่ไงเจ้าส้มเดินมาเจ้าน้ำส้มแสนอร่อยมีส้มและกล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกัน องุ่นสีม่วงก็มาเจ้าน้ำองุ่นแสนอร่อยองุ่นส้ม กล้วยและแอปเปิลอยู่ในตะกร้าด้วยกันเจ้าแก้วมังกรเพิ่งมาแก้วมังกรสีชมพูแก้วมังกรองุ่นส้มกล้วยและแอปเปิล อยู่ในตะกร้าด้วยกัน ว้าวตะกร้าฉันเต็มไปด้วยผลไม้ดีจังเลย เจ้าผลไม้มากมายอยู่ในตะกร้าของฉัน ผลไม้มากมายอยู่ในตะกร้าด้วยกันแอปเปิลกล้วยส้มองุ่น แก้วมังกร
ส่วนประกอบของผลไม้ มีเปลือก มีเนื้อด้านใน มีเมล็ด เปลือกของผลไม้ เปลือกของผลไม้มีหลากหลายแบบเลยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกบาง เปลือกหนา เปลือกมีหนาม บางเปลือกละสามารถรับประทานได้ด้วยนะคะเด็กๆ เนื้อด้านในของผลไม้นะคะเด็กๆ มีหลากหลายแบบเลยนะคะ บางชนิดเป็นเนื้อแบบแข็ง บางชนิดเป็นเนื้อแบบ นิ่มๆนะคะเด็กๆ เมล็ดของผลไม้นะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย อ่า เมล็ดของผลไม้จะอยู่ในเนื้อของผลไม้นะคะ บางชนิดจะมีขนยาวๆ บางชนิดจะเป็นทรงกลม บางชนิดก็จะเป็นเล็กๆนะคะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรรับประทานเมล็ดของผลไม้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักส่วนประกอบของผลไม้มาไปแล้ว เด็กๆขาวันนี้ครูเมย์ก็มีภาระงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ ก็คือหนังสือคณิตศาสตร์เล่มสีเขียวอันนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเลขหนึ่งแล้วก็นับจำนวนนะคะ อ่าทำทั้งหมดสองหน้าค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ